ยำไข่ปลาหมึก
เดี๋ยวมาดูยำไข่ปลาหมึก ไข่หมึกไข่หมึก
ไม่ปลาร้า โอเค มา โต๊ะเก้านะคะ นี่หนึ่งร้อยบาท
นะ ยั่วๆครับ
ไป โต๊ะเก้าค่ะ ตำข้าวโพดไข่เค็ม มีโต๊ะไข่ป่ะ เบาแล้ว อืม เดี๋ยวนะทำไม่ถูกตวงพี่พี่โน อือฮึ อ่า ตาม ข้าวโพดไข่เค็ม อ่าน้องโต๊ะเก้าค่ะ ไม่ทราบไหมน่ะ อ่าจองแต่ชื่อนี่นะ สั่งเป็นรายการมาหรือยังอะลูก
จะมาคนหนึ่งยำสามครกเช่นเคยนะครับ เนี่ยนะแล้วกลับมานะ
ค่ะ
ที่เดิมนะที่เรารักเสมอนะครับ ร้านนี้เลยนะร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกแล้วใครที่จะมาสวัสดีครับสำหรับใครที่จะมาร้านเจ๊เล็กนะครับนี่เลย
สวัสดีค่ะ ก็ไม่ต้องมา
ผมไม่หวยนี่ไอ้โทรมาสำรองโต๊ะกันได้นะครับ เบอร์นี้เลยนะ
นี่เป็นยำ
นี่นะ เลขนี้เลขนี้หวยงวดที่แล้วหวยออกนะ
หอยนางรม
<laughs> เลขนี้ก็เฉียดนะงวดนี้ลองตามกันดูนะผมให้เลขตามนี้เลยนะครับ นี่นะ แอบมาใบหวยร้านเจ๊เล็ก
เอาพูดกันเองขำกันเองเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ถูกนี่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 อันนี้
รู้แต่ชมกันเองช่วยกันขำเอง
สามศูนย์
นี่เป็นยำหอยนางรม
จากเจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาท
อุ้ย ไหนขอดูหอยก่อน
ค่ะ
อุ้ยนี่หอยเจ๊เล็กอุ้ย
อืม
โต๊ะเก้าค่ะ รำคาญพี่เอก หอยเจ๊เล็กเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้มาเห็นหอยเจ๊เล็กนานแล้วนะ
เดี๋ยวก็หอยเจ๊เล็กเดี๋ยวก็หอยเจ๊เปิ้ลนะครับเขา
นะของใครก็ได้นะ แต่ต้องพูดให้ถูกชื่อนะ
<laughs>
เรียบร้อยค่ะสวัสดีค่ะ แหมโทรมาตั้งกี่ชั่วโมงไม่ได้ก็ได้ยังไงล่ะคะ
ก่อนแล้ว
เนี่ยอากาศแบบนี้หนูได้มีปูม้ามาขายแล้วเก่งแล้วค่ะคุณอา แซลมอน
แซลมอนนะ เมนู ยำถาดอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวมีหกเจ็ดอย่างห้าร้อยด้วยนะคะคุณเอกคุณหนุ่ม
อ่ะยำห้าร้อยด้วย
นะ จ้ะ
นี่นะคลิปนี้ปักหลักมาต้องมา
คุณอาคะขอบคุณนะคะ
ยำเด็ดนะครับ
ค่ะ ยำแซลมอนนะคะไม่ปลาร้าร้อยเดียวค่ะ
แซลมอนไม่ปลาร้าหนึ่งร้อยบาท
ไป แม่ค้าโต๊ะเก้าค่ะ เดี๋ยวแซลมอนวาซาบิ
แซลมอนวาซาบิวาซาบนะมาแล้วนะครับ
จ้ะ ไม่ใช่วาซาน
<laughs>
เดี๋ยวลูกค้า
เวลาผมถ่ายปักหลักผมจะสบายนะผมไม่ต้องพากเลยนะ
ใช่
ให้ปักหลักพากไปเลยนะ
เดี๋ยวพอ ผมคุยอยู่กับช่องลูกค้าถามว่าว่าเจ๊เล็กวาซาน เดี๋ยวโดน อันนี้มอนบิ
อันนี้เป็น ม่อนบินะม่อนวาซาบินะ เมนูนี้จะซับซีดจี๊ดขึ้นหัวนะออกจมูกเนาะวาซาบิ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ม่อนบีม่อนบี
นะครับ
ค่ะ
ให้ดูชัดๆ ตามสไตล์ปักหลัก Channel นะมาร้านเจ๊เล็กไม่ลงครกก็ลงหม้อลงถาดอยู่เนี่ยครับ <laughs> ซุปเปอร์ซูมกลับมาณจุดเดิมแล้วนะ
ค่ะ มา อันนี้มอนบินะคะ
อันนี้ม่อนวาซาบินะครับ
ค่ะ
เท่าไหร่ครับอันนี้
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จ้ะ
เพิ่มวาซาบิด้วยนะ นี่นะร้อยร้อยเดียวก็เสี่ยวแล้วนะ <laughs>
แซลมอน โอเคมาหกเจ็ดอย่างห้าร้อยปลาร้านะคะ
มาแล้วอันนี้เป็นเมนู หกเจ็ดอย่างห้าร้อยนะครับ ร้อยเดียวก็เสียวแล้วนะห้าร้อยก็เสียวเพลินนะครับถาดใหญ่ๆมาแล้วเมนูอลังการ
โอ้โห ดูแต่ถาดครับ
ดูดูดูถาดถาดนี้นะครับมาแล้วหนึ่งอย่างนะครับ
ข้าวโพดเขานับด้วยเหรอคุณปักหลัก
ฮะ
ข้าวโพดมะม่วงนับด้วยเหรอ
<laughs>
<laughs> เขาไม่นับนะ
ไม่นับอ่ะ
ไม่นับ
ไม่ผมจะนับไงว่า อันนี้เสร็จปุ๊บมาอุ้ยมันไม่ใช่หกเจ็ดอย่างมันสิบกว่าอย่าง <laughs> ผมจะเล่นมุก
หรือไม่ก็นับสักแปดรอบไปเลย อันนี้แหละค่ะสไตล์ปักหลัก ไม่มีใครซ้ำเรานะ
ไม่มีใครซ้ำเลย โอ้ยนี่นะกล้ามยาวเป็นกิโลเลยนะ ถาดนี้
ปูม้า
ปูม้า
อ๋อ
อ๋ออยากถ่ายรูปด้วยนะ
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปด้วยนะ
ค่ะ เดี๋ยวหนูไปหานะคะ
อ๋อเคยเคยแต่ริมริมที่ที่นู่นเนาะ
จ้า
มาจากเชียงรายเลยนะ
จ้า
มันจะ เชียงราย ใช่เมียงไงมันเชียงใหม่เนาะ
<laughs>
เชียงราย
มาจากเชียงรายนะ เอฟ ซี นะ ถ่ายกับปักหลักแล้วปวดหัวครับ <laughs> ตามมุกแกไม่ทัน
มาปุ๊บแม็กมามากับมามุกแป๊กที่ร้านเจเล็กเหมือนเดิมนะ
กี่อย่างนะครับคุณเอก
เดี๋ยวนะหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่
อุ้ยสิบกว่าอย่างแล้วนี่
ฮะ
ไม่ใช่
<laughs>
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะ
รู้แล้วไม่ไปไหนด้วยกันได้พอกัน
พอ
อันนี้ไข่หมึกไข่หมึก
ถาดนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่นะห้าอย่าง หกเจ็ดอย่างก็เป็นสิบสี่อย่าง
หกเจ็ดสิบสามครับ
อ้าวสี่สาม
<laughs> ไข่ปู
ไข่ปู
หอยแครง
หอยแครงนะ
อ่า
อ่านะครับไปแบบนี้นะ
อ่า ปลาร้า
ปลาร้านะ นี่นะให้ดูชัดๆนะครับนี่หกเจ็ดอย่างนะ
อืม
ห้าร้อยบาทนะเมนูนี้นะครับสุดคุ้มอลังการ
จุกๆไปเลยนะครับ
นะครับจัดเต็มนะ
โดนใครคุยท้องเหรอ ฮะคุณหนุ่ม
<laughs> รถจุก
โดนคุณเปิ้ลคุยท้องเหรอ
จุกๆครับ
ถ้าโดนริบเงินในกระเป๋าแล้วเจ็บๆเลย
ไอ้นั้นเจ็บเจ็บ
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
โดนยึดเงินนี้มันจะเป็นไมโครนะครับ
ไป
<laughs>
เจ็บเจ็บ
โต๊ะเก้าเสิร์ฟครบเรียบร้อยน้อยหนาไปลูก
มาแล้วนี่นะครับ จานเป้นะ
ลูกค้าซื้อแซลมอนเปล่า
แซลมอนเปล่าๆนะ
ๆนี่แหละถ้วยนี้นะคะร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เห็นอย่างนี้ไม่ได้น้อยนะคะเนี่ย
ไม่น้อยครับ
ไม่น้อย
ตักกันแบบไม่นับชิ้นเลยนะครับ
ได้ มา คุณการคะเดี๋ยวหนูกำลังทำคุณการแล้วนะคะเดี๋ยวหนูไปหานะคะจ้า ปลาร้านิดเดียวคุณการเผ็ดปานกลางหรือเผ็ดยังไงจ๊ะ เผ็ดได้ค่ะ
พอเสร็จเพิ่มแซลมอนดองกลับบ้าน
มา
นี่เห็นไหมลูกค้าทานเสร็จปุ๊บไม่พอนะของกลับบ้านด้วยนะครับเอาเพิ่มนะ
อ่า มา ปลาร้านิดเดียว
ปลาร้านิดเดียวนะครับ ก็ฟินเวอร์นะ
ถ้าหนูอยู่ข้างๆจะยันนะพี่ จริงพี่เอกดีนะใส่ห่างจริง
วันนี้เรามากับสายฝนเลยนะแมงดาตัวใหญ่ๆมาแล้วนะ
แมงดา แมงดามาแล้วกลับมาแล้วแมง้ดาโอ้โห
มาแล ว
นะ
เดี๋ยวจะเจอสายฟ้าฟาดเดี๋ยวนะ
นี่ครับ
มานะแมงดาไปแล้ว
มาแล้ว ต่อมาเป็น
ไข่ปูค่ะ
ไข่ปู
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 โต๊ะเก้าเพิ่มทานที่ร้าน
จ้า
ไข่ปู กุ้งสุก
ใช่จ้ะ กุ้งสุก
ไข่ แดงเค็ม
จ้ะ
แม่แซลมอนซาซิมิโต๊ะเก้าที่บ้าน
อ่าร้อยเดียว
แซลมอนอะไรนะ
ซาซิมิ
แซลมอนซาซิมิ
จ้ะ
ร้านเจ๊เล็กส้มตำยำสามครกนะ แซลมอนซาซิมิ
ซาซิมิ ก็มีนะ
หนูว่าคนที่เป็นแฟนคลับคุณเอก ก็ต้อง ชอบความเป็นตัวคุณเอก เหมือนเป็นแฟนคลับหนูน่าจะชอบความบ้าของหนู ไม่รู้ว่าแฟนคลับคุณหนุ่มหน้าตาเป็นยังไง นะ พี่เอกเขาสายฮาอยู่
ยำแซ่บนะสายฮาอลังการนะ
อ่าฮะ ไปเปลี่ยนชื่อของเขาอีก มา เรียบร้อย
ยำแซ่บสายฮาอลังการนะ
เรียบร้อยแล้วนะนี่นะ
ปักหลัก
ชัดๆ
ปลาร้านิดเดียว
ตั้งนะ
ปลาร้านิดเดียวนะครับ
อ่าฮะ มา
อืม
อืม
สวัสดีค่ะ เชิญด้านในกันนะคะ
ออเดอร์ได้เลยนะครับยำแซ่บๆนะครับ
มา
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
ไข่แมงดาไข่ปูกุ้งสุกไข่แดง อ่าถาดนี้สามร้อยสามสิบนะคะ
สามร้อยสามสิบบาทนะครับ
จ้า
ไปแล้วนะครับถ่ายรูปด้วยนะเจ๊เล็กมองผมนิดนึง
พี่ยอมมองผมเลย
อ่า
เดี๋ยวใครไปดูคลิปอ่ะมันปกมันเหมือนกันโต๊ะสี่
ประจำครับ
โต๊ะสี่
เพราะไปด้วยกันบ่อย
ครับ
อ่ะน้อยนานี่ลูก
บางทีบางทีถ่ายไม่ทันผมขอพี่หนุ่มอ่ะ ส่งให้ผมด้วยรูปนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะไปหาลูกค้าถ่ายรูป อ่า
ลูกค้ามาจากเชียงรายนะ
อ่าโต๊ะเก้าเพิ่มทานที่นี่เหรอลูก โอเค อ่ะลูกจ๋า อ๋อมันดองโอเค เดี๋ยวค่อยทำอ่าทำส้มตำโอ้
ตามด้วยแซลมอนดอง
ม้าแคลงน้อยหนารู้ม้าแม่มีแต่ปูม้าตัวใหญ่ลูกได้แนะนำลูกค้าไหม
นี่ไซส์ปูดีตัวบิ๊กบิ๊กบึ้มบึ้มนะ
น่าปูมันเหลือแต่ตัวละร้อย ตัวละร้อยม้าแครงไข่หมึกสองห้า ลองไปคุยก่อนลูก เรามันไม่มีตัวเล็กแล้วอะตัวเล็กมันเอาผสมไปกระรวมทะเลหมดแล้วพี่เอก
อ๋อ
บางท่านหนูก็ให้เป็นก้ามปูไปอะชดเชยไป มันมัน
นะโอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ แซลมอนกุ้งสด
นี่นะ แซลมอนกุ้งสดนะครับ
ยัง แซลมอนหมดเดี๋ยวหั่น เดี๋ยวทำอันนี้กันพี่เอก
ครับอันไหนก่อน
นะคะ ไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
เดี๋ยวตำส้มตำให้ครกหนึ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวให้ไปเที่ยวกันแล้ว ภาษาบ้านเราไล่กันให้หมด
อ่า
ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่
นี่นะ
กลับมาอีกแล้วนะ ตำนานบีบน้ำปลา
ไม่ท่านี้นะ
ไม่เคยลืม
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 จ้ะ
แล้วแบบนี้นะครับก็ไม่มีใครเคยลืมเหมือนกันนะครับปักหลัก Channel เรา
ไม่มี กล้องเราน้ำยำเต็มเต็ม
เต็มๆนะ นี่แหละครับที่ผมเตรียมมาเพื่อการนี้เลยนะ
ปูม้าแข็ง
ซุปเปอร์ซูม
ซุปเปอร์ซูม ซุปเปอร์ซูมปักหลัก Channel
อุ้ยปูมาตัวใหญ่ๆ
นี่นะ แน่นมากนะตัวนี้แบบ
กล้ามนี่ยาวเป็นศอกเลยนะปูมานะ
นี่นะกล้ามยาวถึงหน้ากองบินนะ
<laughs> เกทับมีเกทับอีก
เกลียดคุณเอกมาก
มีเกทับผมด้วยนะ ผมยาวเป็นศอกนี่ยาวไปถึงกองบิน
มาแล้วยำถาด ถาดเป
แล้วคนรู้ยังคะทำไมเจ๊เล็กบางทีอะหยอกคุณเอกแรงอยากจะทุบให้ เฮ้ยพูดไปได้ อืม
จานนี้
แคลงไข่หมึก
นี่ครับ
โต๊ะเจ็ดร้อยที่กลับบ้านนะ ได้ลูกได้
ตามด้วยไข่หมึก
ค่ะ
นี่ครับไข่แน่นๆนะ
เชิญด้านในกันนะคะ
นะครับเผ็ดด้านในเลยนะยำแซ่บๆนะ
ดูผมเป็นไงดูผมนี่ดูผมดูแขน
มือมือสั่นมือสั่น
อ่า
นี่ปลาครับ
อืม
ไปหนู หนูขอโทษนะหนูให้ปิดคลิปแล้วนะลูกค้าหนูเข้าเต็ม
ครับ โอเค
โอเคครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะฮะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ปักหลัก
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์ไปกับอะไร
Channel ด้วยนะครับ
บายลูกจ๋า
ให้หนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โต๊ะเก้าลูก
เป็นร้านนะ
สวัสดีนะคะ
ดูสัญลักษณ์หน้าร้านนะ
น้อยหนาโต๊ะเก้าลูก
บรรยากาศในร้านนะอืม